สวัสดีมีความสุขทุกๆท่านที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้ค่ะ คลิปนี้สุขก็มาพร้อมกับหัวข้อ ดวงคุณเป็นเช่นไรในช่วงปีใหม่นี้ค่ะ เป็นคลิปสั้นค่ะ เลือกไว้แล้ว แปด ใบ แต่สุขก็ยังไม่รู้ อ่า เลือกไว้แล้ว มีหมายเลข ห้า หมายเลข เก้า หมายเลข สาม และหมายเลข หก เชิญเลือกได้เลยค่ะ โอเค เลือกกันแล้วใช่ไหมคะ นั้นเรามาเริ่มต้นกับหมายเลขห้าก่อนเลยค่ะ ดวงคุณเป็นเช่นไร ในช่วงปีใหม่นี้ ดวงคุณบางคนก็จะได้เลือกบางอย่างนะ มีอะไรหลายๆอย่างมาให้คุณเลือกเลยค่ะ นะ คุณก็จะมีงานเพิ่มนะเป็น step step ไป ถ้าการงานนะ มีหลายอย่างให้คุณเลือกค่ะ อ่า ทางด้านการงานก็จะมีหลายอย่างให้คุณเลือกทำนะ ถ้าเป็นการท่องเที่ยวก็จะมี อ่า หลายอย่างให้คุณได้ไปท่องเที่ยวนั่นเองค่ะ นะ มีหลายที่คุณเลือกเอาไว้ หรือแปลเป็นอีกอย่างหนึ่ง ถ้าด้านความรัก ใครบางคนที่ มีทางเลือกเยอะแยะก็จะเลือกได้แล้วค่ะ นะน่าจะเป็นคนเก่าที่จะมาเลือกจะกลับมาค่ะ อ่า คุณจะถูกขอ เป็นแฟน <laughs> ขอความ การเริ่มต้นอย่างนั้นนั่นเองค่ะ อ่า ใครบางคนมีคนเก่าอยู่ด้วยที่ห่างๆออกไป แล้วเขาจะกลับเข้ามาค่ะ นะ เปิดให้หมดเลย นั่นไงนะ คนที่เคยมีประเด็นนะ คนที่เคยมีประเด็น เขาจะกลับเข้ามานะ คนนั้นจะเป็นคนหน้าตาดี เป็นคนทางไกลต่างชาติ ต่างภาษา ต่างแดน ขอปิดไฟหน่อย สะท้อนแสงนิดนึง อ่า ดีขึ้นแล้วค่ะ ต่างชาติ ต่างภาษา เขาจะกลับเข้ามานะ ในชีวิตคุณ อ่า คนเคยที่ไม่กล้าเปิดเผยวาจา ไม่กล้า หรือติดขัด อ่า ทางใดทางหนึ่ง แต่เขาจะกลับเข้ามานะ นะ มาขอคุณเป็นแฟน ในช่วงปีใหม่เนี่ยค่ะ นะ อย่างนั้นนั่นเองค่ะ เขาน่าจะเป็นคนหล่อล่ำนะ เท่ละค่ะ แฮนซัมนะ หุ่นเป็นฝรั่งเลย <laughs> อย่างนั้นก็ได้ค่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็สวย เซ็กซี่ละค่ะนะ อ่า ก็จะกลับได้กลับเข้ามาเริ่มต้นกันค่ะ นะ อือฮึ ใช่ ถ้าใครยังโสดก็จะมีงานเก่าเข้ามา อ่า ทำเป็น step step ไปเรื่อยๆค่ะ ดีค่ะ ในช่วงปีใหม่นี้ ถ้าคนที่เคยมีคนเก่า คนเก่าคนนั้นแหละค่ะ เขาจะกลับเข้ามาขอคุณเป็นแฟน คุณจะโดนขอเป็นแฟนอย่างแน่นอนค่ะชาวหมายเลขห้าค่ะก็ขอให้คุณดูแลตัวและหัวใจให้ดีที่สุดรักมั่นคงอยู่ในมือคุณตลอดไปและตลอดกาลค่ะขอจบคำทำนายชาวหมายเลขห้าไว้เพียงเท่านี้ค่ะ โอเคมาต่อกับชาวหมายเลขเก้าค่ะนะดวงคุณเป็นเช่นไรในช่วงปีใหม่นี้ อือหืออืมเริ่มต้นก็มีใครจะเดินทางมาหาคุณมีการเดินทางเปิดเกิดขึ้นอะค่ะนะ การเดินทางใครบางคนจะได้เติอ่าเดินทางมาหาคุณใครคนนั้นขอเปิดอีกค่ะ จะเป็นหนุ่มรูปงามนะจะเป็นหนุ่มรูปงามน่าจะเพียรพยายามคุยกันมาแล้วล่ะค่ะนะแต่คุยไม่ผ่านอะไรประมาณนั้นอะค่ะนะอ่าคุยไม่ผ่านหมายถึงว่าคุยไม่สบอารมณ์ก็ได้ <laughs> ก็เลยเงียบๆกันไปแต่เขาจะเดินทางมาหาคุณค่ะนะเป็นหนุ่มรูปงามนะจะมาเริ่มต้นขอเปิดใหม่เลยว้าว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 นะหกเหรียญเขาจะมาให้คุณค่ะนะเขาจะมา gift voucher ให้คุณนะให้เลยค่ะนะไม่เอาก็จะให้อย่างเงี้ย <laughs> บังคับเลยฉันมีอะไรมาให้คุณน่าจะเป็นของขวัญนะอ่าหรือแหวนก็ได้นะอาจจะเป็นแหวนเพชรวงใหญ่ๆหรือของขวัญน่ารักน่ารักที่คุณชอบนะเขาเตรียมไว้แล้วแต่เขายังไม่บอกคุณค่ะนะอ่าหรืออาจจะเป็นใครบางคนมากกว่านั้นอาจจะเป็นรถเป็นบ้านอ่าเป็นมือถืออ่าราคาแพงๆอะไรพวกนั้นก็ได้นะเป็นบ้านเป็นรถเป็นอะไรก็ได้ค่ะต้องเป็นสิ่งของที่มีค่านั่นแหละค่ะนะอืม คนเก่าของคุณนั่นเองค่ะคนที่เคยพูดไม่ตรงพูดไม่จริงนะเคย หักหลังกันมาแล้วอย่างนั้นก็ว่าได้ค่ะนะเคยพูดไม่ตรงไม่จริงเคยหักหลังกันมาแล้วแต่นะตอนนี้เขาคิดถึงคุณนะเขาคิดถึงคุณมาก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 แสนมากเลยค่ะนะเพราะเดอะมูนปรากฏอย่างนี้ค่ำๆคืนๆก็นอนไม่ได้คิดถึงคุณมากค่ะนะหรือคุณก็คิดถึงเขาก็ได้พลังงาน ทั้งคู่ด้วยกันก็ได้หรือกลับกันก็ได้ค่ะนะต่างฝ่ายก็ต่างอ่าคิดถึงกันอย่างนั้นก็เป็นไปได้ค่ะนะคิดถึงคุณค่ะเขาเตรียมของขวัญไว้แล้วเขาอยากจะกลับมา gift voucher ให้คุณค่ะนะเขาจะไปต่อนี่นะนะห้าเหรียญก็อยู่ตรงนั้นนะโอ้นะอ่าหัวล้างข้างแตกจะทุกข์ยากขนาดไหนก็จะไปด้วยกันจะรวยก็จะไปด้วยกันนะจะจนก็จะไปด้วยกันนั่นคือความคิดของเขานะอ่าเขาจะเดินทางมาหาคุณแล้วก็จะมีของขวัญให้คุณแล้วก็จะได้ไป ดินเนอร์เพราะสามถ้วยอยู่ตรงนั้นดินเนอร์สนุกสนานได้ทานของอร่อยอร่อยด้วยกันอย่างนั้นนั่นเองค่ะก็ขอความสุขความสมหวังจงเป็นของคุณหมายเลขเก้าเร็วๆนี้ตลอดไปและตลอดกาลดูแลหัวใจและร่างกายของคุณให้ดีที่สุดรักมั่นคงอยู่ในมือคุณค่ะขอจบคำทำนายค่ะ โอเคเลยนั้นมาต่อชาวหมายเลขสามนะหมายเลขสามนะดวงคุณในช่วงปีใหม่จะเป็นเช่นไรเขาเปิดเลยค่ะอืม นะวนวนเวียนเวียนอยู่แถวนี้ อะไรประมาณนั้นค่ะใครบางคนก็จะมีเพื่อนเก่ามาหานะเพื่อนเก่าอ่ามีเพื่อนเก่าหรือคนเก่าความสัมพันธ์เก่านะที่แบบว่านะ อ่าไม่ได้ดังใจนะเคยผิดหวังกันมาแล้วไม่ได้ดังใจแต่จะเดินทางมาหาค่ะเขาจะเดินทางมาหาคุณค่ะเคยผิดหวังกันไปแล้วค่ะเขาจะนำของขวัญมาให้คุณนะนะขอ หมายเลขสามนี่ก็มีของขวัญเช่นเดียวกันค่ะนะสามเหรียญปรากฏหนึ่งไม้อย่างนี้มีของขวัญนะที่คุณไม่คาดคิดว่าจะได้แต่คุณจะได้จากเขาอย่างแน่นอนค่ะนะเป็นของขวัญสวยๆงามๆที่คุณชอบใจเขาจะเอามาให้คุณอย่างแน่นอนค่ะนะแต่ถ้าใครบอกโอ้ยไม่มีไม่มีคู่เลยคุณก็จะได้ของขวัญจากการงานนะจากคุณที่เคยทำงานไว้หรือคนที่เคยรู้จักคุณก็จะเอาของขวัญเล็กๆน้อยๆเอามาให้คุณค่ะนะอ่าก็จะมีของขวัญเล็กๆน้อยๆหรือจากอ่าของขวัญจากเจ้านายจะเป็นงานก็ได้อ่าอ่างานมาเงินก็ต้องมาอย่างนั้นนั่นเองแต่ถ้าใครไม่มีตรงนั้นจะได้จากคนเก่านะคนเคยผิดหวังกันไปแล้วนะเขาก็จะเอานำของขวัญนะเอามาให้คุณนั่นแหละค่ะนะวนวนเวียนเวียนกลับมาหากันอีกอย่างนั้นนั่นเองค่ะโอเคก็ขอจบคำทำนายชาวหมายเลขสามไว้ตรงนี้ดูแลตัวและหัวใจให้ดีที่สุดรักมั่นคงอยู่ในมือคุณตลอดไปและตลอดกาลค่ะชาวหมายเลขสาม โอเคนั้นมาต่อกับกองสุดท้ายท้ายสุดณตรงนี้หมายเลขหก ดวงคุณเป็นเช่นไร ในช่วงปีใหม่นี้อืมใครจะเดินทางมาหาคุณหรือคุณจะเดินทางไปหาใครเหมือนใครกำลังจะเดินทางมาหาคุณมากกว่าอัศวินรูปงามนะสดซึ้งพูดจาไม่หวานแต่หน้าตาหล่อเท่เก๋ก็ใครอืมเปิดต่อค่ะ The Wheel of Fortune นั่นแหละค่ะ เขาคือใคร เขาเปรียบเสมือน เหล้าเก่าในขวดใหม่ จะกลับมา เป็นคนใหม่ใช้ไรกว่าเดิม อือหือเขาจะกลับมารู้จักกันแล้วค่ะนะ อัศวินออกตั้งสองใบขนาดนี้เป็นหนุ่มรูปงาม น่าจะเดินทาง ผ่านท้องทะเลทรายดูทะเลทรายไหมคะเนี่ยนะมีต้นไม้ เบาหวิว มีลมพิ้วทำให้ต้นไม้เห็นต้นไม้ไหมคะพิ้วไปทะเลทราย ที่แห้งกร้านร้อนและแสงแดดแต่เขาไม่หวั่นเพราะเขาจะเดินทางมาหาคุณใจเขาอยู่ที่คุณอือหือใช่เขาต้องเดินทาง นั่นแหละค่ะ มาทำไมคุณบอกว่า ก็จะมาดูแลคุณไงคะนะเพราะเขามีทั้งความห่วงความห่วงห่วงใยเออความห่วงและความห่วงมีความห่วงอยู่ในนะอย่ามายุ่งฉันนะนี่คือของฉันนะเขานึกถึงแต่หน้าคุณอยากมาดูแลคุณค่ะเอาไปต่อค่ะให้ครบอ่าแต่ก่อนนั้นมานะเคยผิดหวังเคยพูดจาไม่ได้ดั่งใจค่ะนะเคยพูดแบบว่าอ่า ไม่เป็นตามอย่างนั้นนะคะหรือคุณก็ได้ทั้งทั้งสองด้านเลยพูดแบบว่านะไม่เป็นไปตามหัวใจของตัวเองมีใครปกปิดปิดบังซ่อนเร้นความรู้สึกของกัน ตั้งแต่ผ่านมาณตอนนั้นแต่ตอนนี้ต้องมาเปิดกันต่อค่ะนะทำไมถึงเป็นเช่นนั้นโอ้เขาไม่หวั่นแล้วค่ะโอ้โห The Sun ว้าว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  เขาไม่หวั่นแล้วค่ะเพราะ The Sun ขึ้นนะอันที่ไม่เปิดเผย ไม่เปิดความรู้สึกอ่าอันนั้นไม่สนแล้วค่ะเพราะตอนนี้เขาจะมาเปิดเผยทุกอย่างเขาจะมาพูดจาดีๆเขาจะเปิดเผยว่า step by step นะอ่าหนึ่งคืออะไรนะสองคืออะไรสามคืออะไรทำไมถึงเป็นเช่นนั้นเขาจะมาบรรยายนะหรือมาอีกคำพูดอีกคำหนึ่งก็คือมาสารภาพ <laughs> ว่าขอโทษนะทำไมถึงอย่างนั้นอย่างโน้นนะคะคุณจะได้รับการขอโทษและขอแต่งงานนะ บรรยายแทบไม่ไหวเลย <laughs> บรรยายเร็วๆนี่คอเริ่มแหบแล้วนะ บ้านรถที่ดินความรักแก้วแหวนเงินทองทุกอย่างเขาก็จะเอามาประเคนให้คุณเลยค่ะนะเพราะเขารักคุณสุดหัวใจนะถึงความไพ่ความรักไม่ขึ้นแต่ The Sun และหนึ่งไม้ตรงนี้อ่านแทนกันได้เขามีคุณแค่คนเดียวแล้วนะนะ The Sun ไม่ได้หมายถึง The Sun อย่างเดียวหมายถึงหนึ่งเดียวนะ หนึ่งเดียวคุณคือหนึ่งเดียวของเขาและเขาคือหนึ่งเดียวของคุณและก็หนึ่งไม้อยู่ตรงนี้เป็นหนึ่งเดียวของกันและกันที่ผ่านมาเป็นอย่างไรเขาไม่สนใจแต่ตอนนี้เขามีคุณแค่หนึ่งเดียวเขาพร้อมที่จะมายิบบ็อกเซอร์ทุกอย่างเร็วๆนี้ขอให้คุณนะ exercise รอเลย <laughs> ทำสุขภาพกายสุขภาพใจให้แข็งแรงเป็นคนดีของสังคมลูกดวงของสุขนะพลักกันแล้วก็พากันไปทำบุญทำทานทำกุศลเพื่อเสริมสร้างกันและกันเสริมดวงกันและกันเพื่อจะได้อยู่ด้วยกันตลอดไปและตลอดกาลขอจบคำทำนายหมายเลขหกรักมั่นคงอยู่ในมือคุณตลอดไปและตลอดกาลค่ะขอสวัสดีมีความสุขทุกๆคนสวัสดีค่ะ